สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าบัตเตอร์ฟลายสวัสดีจ้าบัตเตอร์ฟลายมารายงานตัวบัตเตอร์ฟลายสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เป็นไงจ้า อู้อู้จุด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  วีร่ากำลังตุยนะจ้ากำลังตุย ว้ายอยู่ในป้อมอ้า ไม่ได้กลับมาเล่นตั้งนานอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะทุกคน เล่นล่าสุดก็ตอนประมาณปีหนึ่งอะเนาะแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยอ่ะสวัสดีจ้าเทโอนาสวัสดีจ้าเอา อย่านะอย่ามาจิ้มฉันนะนี่เธอจะมาจิ้มฉันหรอบอกเลยไม่มี skin แต่ก็เฟี้ยวนะเอ้ยหนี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 อย่ามาเฟี้ยวกับฉันนะจ๊ะอย่ามาอย่ามาอย่ามาแกจะมาเฟี้ยวกับฉันหรอหนีหนีตุยตุยไปอันนี้เก่งเหรอเก่งเหรอเทลนางเทลเก่งใช่ไหมนี่เก่งเหรอนี่เป็นไงล่ะจ๊ะ สวยๆอะจ้ะ อย่าซ่ามากซ่ามากเดี๋ยวเขาด่า <laughs> โอเค เดี๋ยวก่อนแล้วเทลหายไปไหนเธอ หล่อนหายไปไหนอ่ะเอาแล้วฉันทำไมฉันไม่เอา spell heal เลือดมาไปบนแล้วจ้าฉันไปช่วยแล้วฉันไปช่วยแล้วอึบหนีเอา <laughs> เดินติดหิน เดินติดหินแล้วแบบเพื่อนตีตายแล้วเราค่อยเข้าอ่ะวิเตทุกคนตอนนี้เทลโอนาดหายอ่ะตอนนี้เทลหาย เอ๊ะเหมือนฉันเห็นใครอยู่ตรงนี้ เหมือนฉันเห็นใครกำลังฟาร์มแต่ฉันต้องไปช่วยเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนตุยไปแล้ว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 เจ๊ไปแล้วจ้าเข้าเลยไหมเข้าเลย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 หนีหนีตุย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 เป็นไงล่ะนี่ไงเทลมาแล้วค่ะทุกคนว่าแล้วนางต้องแอบฟาร์มแน่ๆเลยนางแอบแซบตรงนี้บอกเลยเมื่อกี้เห็นแบบความแบบ skill นางโจมตีเมื่อกี้เห็นความแอบแซบคิดถึงไหมจ้าคิดถึงไหมจ้าคิดถึงไหมจ้าบอกเลย จุบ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 โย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 บทบทหนึ่งกรูปโอเค ไม่เป็นไรพลังความสวยของฉันทำได้ทุกอย่างจ้า เพื่อนกำลังอยู่ในอันตรายเธอจะทำอะไรเพื่อนฉันจ้าเธอจะทำอะไรเพื่อนฉันเธอจะทำอะไรเพื่อนฉันจ้ามานี่มานี่ตีเลยตีมันตีมันอย่างนั้นล่ะ สุดยอดเลยเธอจะทำอะไรเพื่อนฉันเป็นไปไม่ได้นะจ้าห้ามทำอะไรเพื่อนฉันจ้า อ่ะสวัสดีจ้าเทลเทลสวัสดีจ้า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 เทลสวัสดีจ้าเป็นไงจ้าวันนี้อารมณ์ดีหรือเปล่า แกถ้าว่าเปิดไมค์คุยได้นะฝั่งนั้นด่าฉันแล้วเอาจริงๆเธอเมามังกรเมามังกรหน่อยสิ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเอาเองก็ได้โอเคฉันได้มังกรละเทลจังสวัสดีจ้าอึ๊บอันติเป็นกลุ่มสวัสดีจ้ามานาหมดมานาหมดชิบหายแล้วมานาหมดอ้าวมานาหมด ลืมดูมานาตัวเอง อ่ะปุ๊บไปพุ่งพุ่งไปจัดการมัน อย่างนั้นล่ะฉันอยากจะไปเปรี้ยวด้านล่างจังเลยอ่ะ มีความอยากเปรี้ยวเอาไม่ต้องแล้วล่ะ <laughs> ด้านล่างได้แล้วล่ะ ไม่สนฉันไม่สนจะดันกลางต่อไม่สนบอกเลยจังหวะนี้ไม่สนอะไรทั้งนั้นเกมนี้เป็นเกมดันป้อมจ้ะ ไปอ่ะกลางแตกไปแล้วค่ะหนึ่งกลุ่มยั่วไม่มีใครเอา red บัตเตอร์ฟลายไม่เอา red ฉันเอานะจ้าขอบคุณจ้า ไม่ใช่ว่าเดินมาแล้วนางแบบปุ๊บฆ่าฉันตายอะไรเงี้ยอุ้ยนางเดินผ่านอ้าวสวัสดีจ้าเทลสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าบัตเตอร์ฟลายสวัสดีจ้าบัตเตอร์ฟลายมารายงานตัวบัตเตอร์ฟลายสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเป็นไงจ้าอู้อู้จุดจุดจุดอาจ้า red ก็ยังเป็นของฉันนะจ้าขอบคุณจ้าบัตเตอร์ฟลายอ้าวอ้าววีล่าวีล่าวีล่าแกมาชำเราผู้ของฉันเหรอไม่ได้ไม่ได้ฉันไม่ให้เธอมายุ่งกับผู้ของฉันนะจ๊ะวีล่าเอาลืมดูกลางอลิสช่วยด้วย ลืมดูกลางลืมดูกลางลืมดูกลางไปก่อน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 ตีมันตีมันอลิสจัดการมันเอออย่างนั้นล่ะลูกไม่ต้องกลัวเอออย่างนั้นล่ะไปดันกลางต่อจ้าอุ้ยอ้าวมีคนกำลังเอา blue เลยเหรออุ้ยมีคนกำลังฟาร์มเลยเหรออึบนี่แน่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 อุ้ยกด ulti เป็นหนึ่งกลุ่มอ่ะจุดอ่ะพุ่งไปอีกพุ่งไปอีกอาจารย์อาจารย์พุ่งไปอีกอ่ะจุดฟิวอุ้ยนี่แน่ขอบคุณนะจ๊ะที่ให้ blue จ้าไปก่อนไปก่อนไปก่อนขิงมากเดี๋ยวตายช่วยอลิสฟาร์มก่อนไม่นะไม่นะอลิสอยู่ในอันตรายอลิสกำลังอยู่ในอันตรายเธอกำลังอยู่ในอันตรายตอดเทลไปหนึ่งกลุ่มพุ่งไปหาเทลหนึ่งกลุ่มอ้าวไม่นะอลิสช่วยด้วยช่วยด้วยตีมันตีมันอลิสตีมันตีมันจัดการมันเอออย่างนั้นละลูกโบ๊ะโบ๊ะแกจะทำอะไรแกมายุ่งอะไรกับอลิฉันแกมาทำอะไรฮะฮะฮะนี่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 พุ่งไปพุ่งไปเอออย่างนั้นล่ะอุ้ยชอบมากเลยชอบลอเรียลที่สุดชอบตัวนี้มากเลยแต่ไม่มี skin นางบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟเออโดนรุมหนึ่งกลุ่มวายวายวายอ๋อไม่นะยายอ้อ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 ยแกจะทำอะไรฉันฮะแกจะทำอะไรฉันฮะ <laughs> นางอยู่ลึกเกินไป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 หนึ่งกลุ่มอ้ายอ้ายอ้ายอย่านะอย่านะอย่านะแกจะทำอะไรฉันแกจะทำอะไรฉันแกทำอะไรฉันตอดได้อย่างเดียวอุ้ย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 แกทำอะไรฮะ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 วายวายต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 ุยตุยอืดว้ายเติมเลือดเติมเลือดกลับบ้านมาเติมเลือดก่อนนะการเอาที่เรามี skin นะคะจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราห้าวมากขึ้น 20% นะคะทุกคนบอกเลยไม่นะอริสเธอกำลังอยู่อันตรายแกทำอะไรอริฉันแกทำอะไรอะไรฉันฮะแกจะทำอะไรอะไรฉันฮะนี่แกทำอะไรอลิฉันอย่ามายุ่งกับ sup ตัวน้อยของฉันนะจ๊ะอ้าวพบเห็นนางสาววีร่ากำลังตุยนะจ๊ะกำลังตุยว้ายอยู่ในป้อมอ้าวว้าวตายมามามาเทลเธออย่ามามั่นนะจ๊ะบอกเลยหยุดความมั่นของเธอเดี๋ยวนั้นแวนจัดการมันจัดการมันเลยแวนเอออย่างนั้นแหละพุ่งไปตีมัน stun ไปอีกหนึ่งดอกไปไปไปเออยั่ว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 บอกเลยยั่วเออ ถ้าเราดักเทลได้ไหมดักแบบดักแอบนางนี่แบบ แล้วก็แบบเจออีกทีนางก็แบบเซอร์ไพรส์อะไรประมาณนี้ อ้าว ulti สิจ้ารออะไรจ้ารออะไรรออะไรหือรออะไรรออะไรulti สิจ้าบอกเลยไม่กลัวไม่จัวไม่เคยจัวอะไรทั้งนั้น อ้าวเทลไม่สนใจเพื่อนเลยอลิสอลิสอลิสลูกอลิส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 เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่โอ้โห ฮะอย่าบอกนะว่าอลิสตี อลิสตีหรอทำไมแรงจังเลยลูก เอวีราเธอทำอะไรอยู่จ้าอ่ะนี่แน่สุกไปหนึ่ง step หนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มอ่ะจุ้ย อุ้ยแกทำอะไรแกจะทำอะไรแกทำอะไรแกทำอะไรแกทำอะไรเพื่อนชาตินี้ ตัวเย่วัตนาเบะไอโกรเอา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 ทำอะไรหรอทำอะไรหรอนี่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 พุ่งไปพุ่งมาชวบชุบชวับชวิชุบนี่นี่นี่หนาจังเลยวะหนาทำไมหนาจังวะ เน็ตหลุด เพื่อนขอโทษเน็ตหลุดเมื่อกี้เน็ตหลุดค้างต่อหน้าต่อตาเลย โอเคชนะแล้วค่ะเมื่อกี้นึกว่าจะตุย เล่นไปเมื่อกี้แบบกำลังพุ่งแบบมันเลยอะเน็ตหลุดจ้ะทุกคนบอกเลย เน็ตรีเองเฉยงงมากวีล่าจ้าสวัสดีจ้าวีล่าสวัสดีจ้ามี ulti เป็นกลุ่มพุ่งพุ่งโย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 ยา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  ชนะแล้ว นี่แหละคือบารมีของความสวยทั้งนั้นนะจ๊ะถึงจะชนะได้บอกเลย ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะทั้ง4คนเลยทั้ง8คนเลยนะคะที่มาเล่นด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ